สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ การแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่นะคะ ในหนังสือหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ การแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่ก็คือการแสดงที่ใช้ผู้แสดงนะคะ มากกว่า สอง คนขึ้นไปนะคะ หรือว่าตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปนั่นเองนะคะ แสดงถึงความงามนะคะ ของการแสดงจะอยู่ที่ท่ารำและก็ความพร้อมเพรียงนะคะ การแสดงเป็นหมู่นั้นก็ต้องมีความพร้อมเพรียงของผู้แสดงนะคะ จะไปทางซ้ายก็ไปซ้ายด้วยกัน จะไปขวาก็ไปขวาด้วยกัน ก้าวซ้ายก้าวขวา อันนั้นเขาเรียกว่าความพร้อมเพรียงนะคะ ท่ารำที่สวยงามของผู้แสดงเช่นนะคะ ก็จะมีเช่น รำวงมาตรฐาน รำวงดอกบัวนะคะ รำเทพบันเทิง ระบำศรีวิชัยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีการแสดงเป็นหมู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปสองคนก็ได้สามคนสี่คนห้าคนหกคน อันนี้เขาก็จะเป็นเขาก็จะเรียกถึงการแสดงนาฏศิลป์ที่เป็นหมู่นะคะ เป็นหมู่คณะนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆชมคลิปวิดีโอนะคะ พอชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอฝากการบ้านไว้ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงใน คล้ายๆรูปเมฆอะค่ะ นะคะ ข้อความที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายกาในข้อกากากบาทนั่นเองนะคะ ในข้อความที่ไม่ถูกต้อง เด็กๆดูดีๆนะคะ มันจะเป็นเหมือนเอ่อ ถนนใช่ไหมคะ อ่ะ ดูดีๆ สังเกตดีๆนะคะ มันจะมีเส้นนะคะ เลขหนึ่งเลขสองไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ เป็นเดินตามเป็นเขานะคะ เหมือนเส้นภูเขานะคะ สังเกตดีๆนะคะ ตัวเลขมันจะ ไม่เรียงกันนะคะ มันจะไปแบบ เหมือนเกมอ่ะ เด็กๆเล่นเกมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดันมาอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตดีๆนะคะ แล้วก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกผิดนะคะ ว่าข้อความไหนถูก ข้อความไหนผิดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอคลิปนี้กันนะคะ ลากันด้วยคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
การแสดงนะคะนาฏศิลป์เป็นหมู่เนาะเริ่มจากเป็นหมู่ก่อนเลยนาฏศิลป์หมู่นะคะนี้ คือการแสดงที่ใช้ผู้แสดงมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะ คู่คล้ายๆหมู่หรือเปล่านะหมู่คล้ายๆคู่หรือเปล่านะโอเคค่ะการแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่นะคะคือการแสดงที่ใช้ผู้แสดงมากกว่าสองคนขึ้นไปอ่าสองคนขึ้นไปนะคะ โดยจะเน้นความสวยงามนะคะของการแสดงนั้นจะอยู่ที่การไล่ลำความพร้อมเพรียงกันถูกต้องไหมมีมากกว่าสองเป็นไงสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบอยู่ด้วยกัน หรืออยู่เป็นหมู่รวมกันแล้วเป็นไงต้องทำทุกอย่างให้พร้อมเพรียงกันทำท่าให้พร้อมเพรียงกันนะคะเหมือนนักเรียนเรียนลูกเสือหรือเรียนยุวะการตั้งแถวหรืออยู่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนักเรียนมีกี่คนเอ่ยหลายคนถูกต้องไหมคะเป็นไงหันซ้ายหันขวาเราจะต้องพร้อมเพรียงกันถูกต้องไหมคะเพื่อความเป็นระเบียบและก็เพื่อความสวยงามนั่นเอง เช่นอะไรบ้างการแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่รำวงมาตรฐานนะคะชายและหญิงจับคู่กันนะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะห้าคู่หกคู่นะคะแล้วแต่จะจัดสรรนะคะบนเวทีระบำดอกบัวนะคะมีเป็นคู่เหมือนกันนะคะก็มีมากกว่าสองคนขึ้นไประบำนะคะลำเทพบันเทิงก็มีมากกว่าสองคนขึ้นไปเนาะถึงการแสดงนั้นจะสวยงามมากขึ้นนะคะระบำศรีวิชัยนะคะระบำสุโขทัยแล้วก็รำกองยาวมีมากกว่าสองคนขึ้นไปเองนะคะอันนี้คือการแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่ อ่าซึ่ง อันนี้ที่ครูยกตัวอย่างเนาะก็คือรำวงมาตรฐานถูกต้องไหมซึ่งรำวงมาตรฐานนั้นมีวิวัฒนาการนะคะจากการเล่นอะไร ลำโทนนะคะของชาวบ้านอันนี้นะคะสมัยก่อนที่จะมาเป็นรำวงมาตรฐานนะคะก็คือลำโทนลำโทนพัฒนาเรื่อยๆมีความนิยมมาเรื่อยๆนะคะก็พัฒนากลายเป็นรำวงมาตรฐานนั่นเองซึ่งรำวงมาตรฐานนะคะนักเรียน อย่าจำผิดเนาะสองเพลงสามเพลงสี่เพลงนะคะรำวงมาตรฐานมีทั้งหมด สิบเพลงได้แก่เพลงอะไรบ้างเอ่ยไหนลองอ่านตามครูสิหนึ่งเพลงงามแสงเดือน สองเพลงรำมาซิมารำนะคะอ่ะสามเพลงชาวไทยนะคะสี่เพลงคืนเดือนหงายห้าเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญหกเพลงดอกไม้ของชาติเจ็ดเพลงหญิงไทยใจงามแปดเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้านะคะเก้าเพลงยอดชายใจหาญและสิบเป็นเพลงบูชานักรบที่นักเรียนจะได้เรียนกันวันนี้เพลงอะไรเอ่ยเพลงชาวไทยถูกต้องไหมคะที่ครูให้นักเรียนไปฝึกร้องมา ซึ่งการแสดงนะคะความเคารพเนาะในการรำวงมาตรฐานก่อนเริ่มการแสดงครูบอกไปแล้วฝ่ายหญิงพนมมือและฝ่ายชายเป็นผู้รับไหว้ผู้หญิงต้องหันหลังกลับตัวนะคะไปหาผู้ชายแล้วก็พนมมือไหว้ผู้ชายแล้วผู้ชายก็จะเป็นผู้รับไหว้ตอบนะคะหรือฝ่ายหญิงปฏิบัติท่าถอนสายบัวฝ่ายชายโค้งคำนับเนาะก่อนเริ่มรำแต่ละเพลงนะคะดนตรีบรรเลงนำหนึ่งวรรคเพื่อให้การเดินย่ำเท้านะคะเกิดเป็นไงความพร้อมเพรียงกันเมื่อรำจบแล้วฝ่ายชายจะเป็นฝ่ายเดินมาส่งฝ่ายหญิงนะคะและแสดงความเคารพซึ่งกันและกันเนาะอันนี้เป็นรูปแบบลักษณะของรำวงมาตรฐานซึ่งรำวงมาตรฐานเป็นการแสดงประเภทหมู่นะคะ อ่ารำวงมาตรฐานเพลงชาวไทยไหนนักเรียนลองฝึกร้องสิคะที่ครูบอกแล้วว่าให้นักเรียนไปฝึกร้องและจำท่อนเพลงมาไหนลองร้องพร้อมครูไงคะ สาม สอง หนึ่งอ่ะ ตบมือด้วยเนาะชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมี เอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ครูหวังว่านักเรียนน่าจะจำเนื้อเพลงได้แล้วเนาะ โอเคนะคะเพลงนี้หรือเนื้อเพลงนี้นะคะจะร้องทั้งหมดสองรอบนะคะในเพลงรำวงมาตรฐาน อ่าท่ารำประกอบเพลงนะคะท่ารำอะไรเอ่ยท่ารำชักแป้งผัดหน้านะคะอธิบายท่ารำนะคะก็คือผู้แสดงยืนเต็มนะคะเต็มเท้าเลยด้วยเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเหลื่อมเท้าซ้ายมือซ้ายตั้งวงระดับปากนักเรียนเห็นรูปไหมเอ่ยมือซ้ายนะคะนี้ตั้งวงระดับปากมือขวานะคะ ก็ อ่ะ เอาใหม่เนาะมือขวานะคะจีบปกข้างระดับแง่ศีรษะเอียงขวา ลดแขนเลื่อนมือลงมาเนาะ ระดับอกปล่อยจีบเป็นแบมือหงายมือซ้ายจีบคว่ำนะคะเดี๋ยวครูจะมีคลิปเนาะให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะอีกคลิปหนึ่งครูจะ แปะลิงก์ให้นะคะ เนาะอันนี้เป็นลักษณะท่าทางของท่ารำชักแป้งผัดหน้านะคะตามหนังรูปเลยจังหวะเท้านะคะก็จะย่ำเท้าทุกจังหวะของเพลงเปลี่ยนมือทุกๆจังหวะที่เจ็ดของเพลงนะคะ ส่วนการแสดงนาฏศิลป์เป็นคู่นะคะ เป็นการแสดงนาฏศิลป์เป็นคู่เนาะ ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์นั้นในลักษณะการแสดงเป็นคู่นั้นมีจำนวนผู้แสดงสองคน แค่สองคนเท่านั้นนะคะ ไม่มากกว่าสองเนาะ เช่นรำแม่บท รำอวยพร หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา หนุมานจับนางเบญจกาย พระรอตามไก่นะคะ รจนาเสียงพวงมาลัย อ่าแล้วก็มีเพลงรำเชิญพระขวัญนะคะ เป็นการแสดงชุดหนึ่งที่ประกอบในละครเรื่องน่านเจ้านะคะ ซึ่งประพันธ์โดยพลตรีหลวงวิจิตรวาทการต่อมาได้นะได้นำมาใช้ในการแสดงเบิกโรงหรือรำอวยพรทั่วไปนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงก็คือแว่นเทียน อันนี้คือเป็นรำคู่เนาะ เพลงรำเชิญพระขวัญนะคะ เนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนีไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล เนาะอันนี้ก็เป็นเพลงนะคะของรำเชิญพระขวัญเนาะนักเรียนสามารถไป search ใน YouTube ได้เลยเนาะไปฟังนะคะ ไปฟังว่าในเพลงนี้มีจังหวะอย่างไรและก็ร้องอย่างไรนะคะ เมื่อกี้ครูร้องคร่าวๆเนาะ อันนี้เป็นลักษณะการแสดงรำเชิญพระขวัญนะคะ เป็นรูปเนาะ นักเรียนก็ดูนะคะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ก็คือก้าวเท้าซ้ายนะคะ เท้าขวาวางหลังเปิดส้นเท้าก็คือเท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวาอยู่หลังนะคะ ดังรูปเลย อันนี้เป็นลักษณะของการแสดงรำเชิญพระขวัญ มือซ้ายถือแว่นเทียนนะคะ ก็คืออุปกรณ์นะคะ มือขวาจีบคว่ำศีรษะเอียงซ้ายก้าวเท้าขวา มือขวาปล่อยจีบนะคะ เป็นวงแบนหงายเอียงขวา ค่อยๆนั่งคุกเข่า แล้วก็มือขวาจีบคว่ำและปล่อยจีบตามจังหวะเลย ดังภาพเห็นไหม อันนี้เป็นลักษณะที่สองเนาะ เป็นเนื้อเพลงขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยก็คือนั่งคุกเข่า มือทั้งสองถือแว่นเทียนนะคะ แล้วยกขึ้นระดับแนวผาก อันนี้